สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพอนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี น้องลาทั่วโลกทั่วประเทศน้ำเด้อค่ะนะคะ ฟังเด้อค่ะ ฟังค่ะนะคะน้องลากำลังไลฟ์สดอยู่นี่นะคะ น้องลากำลังไลฟ์สดอยู่นะคะ เอฟ ซี หลายอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวต่อจากน้องลาต่อจากน้องลาไลฟ์สดแล้วนะคะแต่แอดทวัชชัยก็จะขึ้นไลฟ์นะคะ ว่าผลงานต่างๆ เรื่องต่างๆสิ่งต่างๆนะคะ น้องลาไปไกลแล้วค่ะ เอฟ ซี นะคะ น้องลาไปไกลแล้วนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะคะ ก็ยังว่านั่นแหละก็ยังว่าเพื่อนกินเพื่อนกินหาหาเพื่อนกินหาง่าย เพื่อนตายหายากไอ้นี้แบบน้องลาวานล่ะน้องลาก็เว้าอยู่ถ้าบ่สอบลาถ้าบ่สอบไผนะคะก็บ่ต้องมาเบิ่งลาเพราะแต่ว่าวิจารณ์ลาอยู่นะคะ ไอ้ตุ่มน่ะไอ้ไอ้พวกตุ่มน่ะนะคะ ไอ้ตุ่มนั่นน่ะนะคะ บอกแค่นี้แหละนะคะว้านะคะ เกลียดน้องลาหลายหลายอีไหลจังสันอีไหลจังตีนะคะสังหลายหลายสังมันหลาย แต่ว่าเว้าเรื่องมันบ่หยุดนะคะ พวกใครก็ตามแต่นะคะ ที่ออกไปน่ะนะคะ ที่ว่าหลายๆคนน่ะนะในซุมที่ตามตีคนน่ะนะโอ้เห็นลุ้มวานน้องลาอยู่ แล้วก็อีช่องเทาๆนะคะ ที่อยู่เมืองนอกอะโอ้โหนะคะเว้าเป็นปากเป็นมันด้วย ไอ้ตองผู้เฒ่าน่ะนะคะ ไอ้ตองผู้เฒ่าน่ะนะคะบ่มีอีหยังดอกนะคะเว้าขอให้กูได้เว้า สังสังสังน้องหลานะคะสังเขาหลายหลายนะคะ แต่ว่าเว้าเรื่องเขาบ่หยุดแปลกแปลกนะคะ ไอ้ตุ่มที่ตังไอ้พวกเฒ่าๆไอ้พวกที่ไหนๆที่ว่าตังน้องหลา ตังน้องหลาที่ไปเว้าถึงเขาเฮ็ดหยังนะคะตังเราก็อย่าไปเบิ่งเหมือนก็พวกข่อยนี่ พวกข่อยนี่นะคะผ่านไปปุ๊บเห็นกำลังเว้าอยู่กำลังอีหยังก็ตามแต่นะคะกำลังคอมเมนต์ขึ้นไปอยู่เปิดนี้เลยบ่ฟังไร้สาระ แล้วก็ไอ้นั่นน่ะโดนป๋าร้องด่าเอาสาใจบอนะคะ ไอ้ปากกวงน่ะนะคะป๋าร้องอย่าให้ป๋าร้องเจอนะป๋าร้องบอกแล้วนะคะ เออนะคะนั่นแหละที่ว่าป๋าร้องด่าเอาสมใจบอแล้วไอ้ช่องผู้เฒ่านะที่อยู่เมืองนอกป๋าร้องกระดาเอาคือกันสะใจบอสะใจหรือยังว่าแต่เขานะเพราะเขาตอบโต้กลับเราเจ็บบอ แล้วก็มีอีกหลายๆคนนะนะคะ ที่ว่าป๋าร้องนะนะคะ ว่าให้นะคะ เข้าใจเด้อนะคะ หลายๆคน มันบ่ดีดอกเบิ้งแล้วนะป๋าร้องบอกว่าคนนั้นมาว่าคนนั้นมาคอยเบิ้งแล้วนะคะพอกันเลย เออรับหลังเขานะไอไอไออีหยังนะไอไออีหยังที่ว่าแบบโอ๊ยบ่เว้าถึงมันดอกที่อยู่มุกดาหารนะ โอ้นั่นก็ยิ่งโอ้โหเสียดายน้องลาเป็นสิตายเสียดายเด้อกูบ่น่าออกมาเลยนะคะ ว่าน้องลานะคะ หลายๆคนในกลุ่มนั่นแหละนะคะ ว่าน้องลาแบบเสียหายหายเลยนะคะจำค่ะนะคะบ่ว่ามันดีดอกนะคะเพราะนิสาบ่ว่ามันดีดอกนะคะ เพราะว่ามันแบบโอ้โห ถ้าว่าซังน้องหลาก็อย่าไปว่าเขา อย่าไปเว้าฮอดเขาคุณก็ทำคอนเทนต์ของคุณบ้าบ้าบอบอเอ่ออีหยังแบบของคุณไปนั่นแหละเนี่ยนะคะ แบบของคุณน่ะทำไปโลดนะคะตะกี้น้องหลาเว้าสะใจเลยนะคะตะกี้น้องหลาเว้าสะใจเลยนะคะ ว่าเออถ้าซังเขาก็น้องหลาบอกว่า ถ้าซัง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 น้องหลา น้องหลากับบ่ต่างแตกต่างคือกันน้องหลากับซังคือกัน แค่นี้แหละนะคะน้องหลากับซังคือกัน มันก็บ่แตกต่างกันดอกนะคะ ก็เว้าแค่นี้แหละ เออนะคะ เสียดายน้องหลาที่เป็นที่ตายนะคะน้องหลาบ่เอาเราจีกลับมาอีกนะคะ อยากหลายหลายคนนะคะ หลายคนเลยล่ะพลอยรู้เลย อยากกลับมา อยากจะกลับมาจากสั่นแต่น้องหลาบ่เอาแล้วน้องหลาเว้าคำไหนคำนั้นเจ็บ ทุกมือนี่ก็ยังเจ็บอยู่เลยนะคะ เออเฮ็ดไปโลดนะคะที่เฮ็ดอีหยังก็ตามแต่นะคะเฮ็ดแบบไปโลดนะคะกะจิล้อเบิงอยู่คือกันแหละนะคะ เบิงอยู่คือกันบ่ใช่บ่เบิงแต่ว่าเบิงนี่บ่ได้ติดตามเบิงตลอดเด้อ อ่าบางเทื่อเปิดเข้าไปปุ๊บเห็นกำลังเว้าอีหยังกัน มันบ่เป็นตา ก็เอาออกมาเลยบ่เราก็บ่อยากไปเบิงบ่อยากไปฟังแต่ว่าก็รู้มานิดๆหน่อยๆนะคะ มันบ่เป็นตา มันบ่เป็นตา มันเป็นการทำร้ายกัน เป็นการทำร้ายครอบครัวก็แค่นั้นเนาะนะคะบ่ว่ากันค่ะนะคะ เออ นะคะ ครอบครัวเขาก็ดีกันอยู่เขาคุยกันอยู่ครอบครัวเขาจิมาตัดกันบ่ได้หรอกคุณไปทำร้ายครอบครัวเขานะคะบ่ได้ช่วยเหลือเขาค่ะนะคะ ไปช่วยเหลือไปหาเกาะกระแส ไปหาสร้างนะคะ เออ นะคะ ว่ากันไปเด้อนะคะ เออ นะคะ เออบ่ว่ากันค่ะนะคะ เบิ้งไปโลดนะคะ เบิ้งไปโลด เบิ้งกันไปค่ะนะคะ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี ก็บอกแล้ว เห็นบ่ เอฟ ซี เขา เอฟ ซี น้องลาไป เข้าไปจักคนบ่บ่เข้าไปค่ะนะคะ เอฟ ซี น้องลาบ่มีเข้าไปเลยพี่พลอยสังเกตเบิ่งอยู่แล้วนะคะก็มีเหลือบ่กี่คนนะคะนะคะ เบิ่งอยู่ในนั้นเม่นกันไปเม่นกันมาเม่นกันไปเม่นกันมานะคะ เหลือบ่กี่คนค่ะนะคะ เอฟ ซี ก็เบิ่งแล้วคุณพลอยนะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงเขาหรอกว่าซั่นเดให้ดูเอานะคะ ว่า เอฟ ซี เขาเหลือกี่คนว่าซั่นเด เอฟ ซี เว้าเด้อผมก็ไม่เข้าไปแล้วว่าซั่นเดผมก็ไม่เอาแล้วบ่มีใครเอามีอยู่ค่ะนะคะ มีอยู่คือกันน่ะนะคะ มีอยู่คือกันน่ะที่ว่าเออก็ยังไปอยู่นะคะ แต่ว่าพลอยก็รับบ่ได้คือกันนะคะ ในเมื่อถ้าเขาคิดดีมันก็บ่เป็นหยังถ้าคิดบ่ดีพลอยก็รับบ่ได้ได้แค่เบิ่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็บ่ปากนะคะ เบิ่งน้อยหนึ่งค่ะ แล้วก็ถอยออกมา แล้วก็บ่มีใครปากค่ะนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี น้องหลาบ่เอาสักคนเลยบอกแค่นี้แหละนะคะ เอฟ ซี น้องหลาบ่เอาเลย เพราะว่า เอฟ ซี น้องหลาสังเกตเบิ่งบ่เข้าไป ช่องไหนก็ตามแต่นะคะ ช่องไหนที่ว่าน้องหลานะคะ เอฟ ซี บ่เข้าไปสังเกตเบิ่งเด้อนะคะ อ่าจิมีกับจิมีเข้าไปกับไอ้คนที่ออกไปแล้วนะคะไอ้คนที่ออกไปแล้วนะคะ ไอ้คนที่ว่าแบบว่าอ่านกสองหัวนะคะก็บ่กล้าเข้ามาแล้วพอเห็นแล้วนะคะนกสองหัวก็บ่กล้าเข้ามาแล้วที่กล้าเข้ามาจังใด อ่านะคะ เราตอนนี้นะนะคะ หลายๆคนนะคะ อยากที่กลับมาหาน้องลาค่ะนะคะ บอกแค่นี้แหละ อยากที่กลับมาหาน้องลาแต่ว่ากลับมาบ่ได้ ในเมื่อกูกลับมาบ่ได้กูก็สิเว้าเรื่องมึง กูก็สิว่ามึงว่าแต่เห็นตะกี้ได้ยินน้องลาวไล่ตดบอน้องลาวเว้าจังใดแลเรื่องครอบครัวเขาอย่ามายุ่งกับเขา เขาสิมีแฟนหรือบ่มีแฟนเขาก็ต้องเบิ่งก่อน ว่าคนนี้มันสิอยู่นำกันได้บ่บ่ได้บ่สิเอาออกมาเปิดเผยน้องหลาเว้าถูกเป๊ะเลย คนเราต้องมีครอบครัวต้องมีความคิดคน คิดอีหยังก็ตามแต่โตต้องมีคู่คิด ที่ว่าโตเออมันต้องเป็นจังซั่นเด้จังซี่เด้ ถ้าเกิดว่าถ้ามันบ่แม่นก็บอกกันว่ามันบ่แม่นจังซั่นจังซี่ก็เอิ้นว่าคู่คิดนะคะน้องหลาเฮ็ดถูกแล้วนะคะน้องหลาเฮ็ดถูกแล้วน้องหลาสิมีแฟนหรือบ่มีแฟนก็ตามแต่นะคะน้องหลาต้องมีคู่ คู่คู่คิดกันนะคะ เรามีคนเรามีคู่กันทุกคนนะคะ เรา เอฟ ซี ก็บ่เคยว่าบ่เคยรังเกียจค่ะนะคะ ยังสนับสนุนน้องคือเก่า เอ็ม วี น้องก็สิออกมาแล้วนะคะ เอ็ม วี น้องจากใจหลาน้อยนะคะก็สิออกมาแล้วก็พ่อแม่แม่ตัวกันหลายหลายไปเบิ่งไล่ตื้อในแหกหูแหกตาเบิ่งในบ้านฮักน้ำเด้อนะคะ เออเบิ่งกันแดนะคะ ว่าเขาตัวยกันเท่าใดเท่าใดเขาก็บ่ได้ตัวยกันมากมายเราคนละสี่ห้าร้อยแดหยังแดคนละสามร้อยสองร้อยนะคะตัวยกันนะคะ ผลงานจากใจหลาหน่อยนะคะ ออกแล้วนะคะ เราผลงานต่อไปกันนะคะฮักผู้บ่าวสามพอหรือว่าจังไรนี่แหละนะคะหาฮักผู้บ่าวข้าวพอนะคะ ประมาณนั้นนะคะน้องหลาต้องสั่งผลงานออกมาเรื่อยๆอ๋อสั่งเราก็จัดกลุ่มปิดนะคะ เดือนละครั้ง ก็ยังดีนะคะจัดกลุ่มปิดเดือนละครั้งนะคะ เราน้องหลาก็สั่งผลงานออกมานะคะ มาเรื่อยๆเลยค่ะน้องหลาน้องหลาไปไกลแล้วนะคะเพราะพ่อแม่แม่ก็ทิ้งน้องหลาเด้อค่ะนะคะแม่พลอยก็ยังเป็นกำลังใจน้องหลาอยู่ดีๆแหละตัวมากตัวน้อยตัวหลายตัวอีหยังนะแล้วแต่แม่พลอยนะคะแม่พลอยบ่มีปัญหาค่ะนะคะ แม่พลอยกับตัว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 อีพีน่ะตัวใดนะคะ กิจกรรมอีหยังก็ตามแต่เล็กๆน้อยๆแม่พลอยตัวใดเด้อค่ะนะคะบ่ทิ้งบ่ทิ้งบ่ปะน้องดอกนะคะ เอฟ ซี บ่ทิ้งบ่ปะน้องตามผลงานต่อไปเด้อจ้า